พญาวานรลิงยักษ์ตัวใหญ่เท่าคนที่นครสวรรค์ ถ่ายรูปไว้ทัน คนยันมีจริงๆ ชาวบ้านฮือฮา มีคนจับภาพลิงยักษ์ตัวใหญ่เท่าคน ยืนตระหง่านบนยอดเขาหินปูน ต่างลงพื้นที่มาตรวจสอบ แต่ก็ไม่พบอะไร ขณะที่เจ้าหน้าที่เทศบาลยอมรับว่า เคยเห็นลิงตัวนี้เหมือนกัน เมื่อก่อนลงมาด้านล่าง ตอนนี้ไม่ลงมาแล้ว จากกรณีที่โซเชียลเน็ตเวิร์กมีการแชร์ต่อภาพพญาวานรหรือลิงยักษ์ อ้างว่าตัวเท่าคนบนยอดเขาหน่อ ตำบลบ้านแดน อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ตั้งแต่วันที่ 8 กันยายน 2563 โดยที่นั่งสะบัดหางอยู่ประมาณ 20 นาที ล่าสุดวันที่ 25 กันยายน 2563 ช่อง 3 รายงานว่า จากการตรวจสอบพื้นที่ พบว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นภูเขาหินปูน สูงชัน ด้านล่างเป็นป่าค่อนข้างรก และความสูงชันนี้ทำให้คนไม่สามารถขึ้นไปได้ ขณะเดียวกัน ประชาชนที่ทราบข่าวก็ต่างมาดูพญาวานรเช่นกัน แต่ก็ไม่มีใครเห็นแม้แต่ตัวเดียว ด้านนายอินทัศน์สิริจันโท เจ้าหน้าที่เทศกิจคนถ่ายรูปกล่าวว่า ในวันเกิดเหตุเป็นเวลา 7:30 น.ตนเห็นลิงตัวใหญ่มากยืนเด่นบนยอดเขา ตนจึงรีบควักมือถือถ่ายรูปเอาไว้ดู จากการสังเกตพบว่าลิงตัวนี้เดินไปเดินมาเป็นเวลาหลายนาทีก่อนหายไป ส่วนนางจรุวรรณกว้างขวาง เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบ้านแดน กล่าวว่า เมื่อเดือนก่อนเคยเห็นเหมือนลิงตัวนี้ยืนบนยอดเขาเหมือนกัน รูปร่างใหญ่โตกว่าปกติ และเคยมาหากินข้างล่างภูเขา แต่พอขึ้นไปข้างบนก็ไม่เคยเห็นมันลงมาข้างล่างมาหลายปีแล้ว